สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่ที่บุรีรัมย์ครับสนามไมโมบาย โอ้รถเต่าครับเปิดประทุนสวยมากครับ นู่นนะสวย สวยไหม โอ้ นี่ครับเจอนี่ครับ รถโหดรถโหด โอ้ น่าจะเป็นช้างเหยียบหรือเปล่า
เราเอาสติ๊กเกอร์มาติดมาเปล่า เอาสติ๊กเกอร์ติดมาเปล่าสเปกอะ เอาอะไรมา แต่เลย
โอ้ รถเก่าครับแต่ว่า แต่งมาอย่างโหดเลยครับเครื่องอะไรพี่คันนี้
K ยี่ครับ K 24เนาะ24
โอ้
โอ้โห RS RS RS
K24
RS นะ เฮ้ยมันมีวันก่อนมันมี RS
ดูช่วงล่างอีก
แต่รถนำเข้า
ช่วงล่างถุงลมด้วยนี่
เออ
ถุงลมครับ
ลอรี่
น่าจะวิ่งแข่งกับรถสปอร์ตได้เลยนะคันนี้
ดีพวกมาวางอย่างนี้แม่งเลย
นี่ครับ รถเก่าครับ รถคลาสสิก อู้ หาดูยากครับรถพวกนี้ วันนี้มีงานกันครับกัญชา โอ้ ขับมาหรือขึ้นรถสไลด์มานั่นนี่ ดูครับ โอ้ รถเต่าโหดครับดูครับ โอ้ โอ้โหมีแต่คันโหดครับรถเต่า เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆครับ ว่าจะเข้าไปด้านในก็เข้าไม่ได้ครับ เขา ไม่ให้เข้า ดูคันนี้ดิ
เฮ้ยพี่ตั้มไปไหนวะน่ะ
โอ้โห เหมือนทำแบบ ฝากระโปรงยื่นออกมาครับ สวยไปอีกแบบครับ โอ้ มีแต่รถโหดๆเลยครับงานนี้ ตัวนี้ใช่โตโยต้าไหม หน้าตาเหมือนมากเลย โอ้โห รอยยื่นครับ นี่ไปดู คันนี้ครับ ดัตสันครับ สวยมาก ภาษีเต็มด้วยครับ น่าจะขับมาครับคันนี้
แต่เราคงไม่สายแป๊กอย่างเขา
โอ้ ข้างในอ่ะรถเยอะมากครับแต่เราเข้าไปไม่ได้
ใช่ ออกได้2 เดือนเอง เพิ่งได้เดือน2 เดือนเองครับแต่ก่อนหน้านั้นทำอีกสีนึง
ดูภายในหน่อยครับ
โอ้โหได้ตรงนี้พอดีเลยครับ
ไฟไม่อันนี้เราเหลืองโค้ดของมันไงฮะ
ภายในเดิมๆ
ใช่ใช่
อันนี้ภายในเดิมๆใช่ไหมพี่
ครับครับ
โอ้
มีแต่สัมภาระครับ
จอดได้มุมพอดีเลย
เห็นขับมาเลยเหรอ
โอ้โห
ขับมาหรือว่าขึ้นรถสไลด์
เทพฮะ
โอ้ขับมาจากกรุงเทพเลย
ครับมาถึง
เครื่องเดิมเหรอครับ
เครื่องเดิม
ขอดูเครื่องได้ไหมครับ
ไม่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับอยากเห็นเครื่องมัน
รูปละร้อยรูปละร้อย
ถ่ายมา10 รูปพอดีพี่
1,000 1,000
เดี๋ยวส่งให้ครับ กาจะมาให้ดู ไม่เป็นไรครับเราดูภายนอกก็ได้ครับ ขับหลังใช่ไหมครับ เก่ามากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ไปแล้วครับ โอ้ เราจะดูแลเธออย่างดี นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวดูคันนี้อีกรอบหนึ่งครับ สีนี่แบบ สีเก่าเลยครับ โอ้แต่ภายในโอ้โห ขึ้นโครงใหม่ครับ หน้าจอดิจิตอล เหมือนดิฟได้ด้วยครับเนี่ย BM
ใส่กระเป๋าเดินทางสองใบแล้วก็ใส่
M4 หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย Z4
แล้วก็เนี่ยซอกเซอร์ทั้งหมดเนี่ยมัน ไอดอลไอดอล เนี่ยนี่มันรถ้
โอ
ใช้งาน รถขนของแม่งทุกวัน ส่งของให้ลูกค้าไม่เองลูกค้าแม่งเห็นแล้วแม่งก็แบบเหี้ย ลูกค้าแม่งเห็นไม่ตกใจนี่พี่ได้กำไรไหมไม่ เออรถส่งของ ลูกค้าถามได้กำไรไหมไม่
Z4 ครับ
กูเอามันอย่างเดียวกูเอามันอย่างเดียว
รถเต่ารถเต่า สภาพสวยงามมากเลยครับ พวกนี้น่าจะเป็นเครื่องวางหลังเนาะรถเต่า โอ้ดู ไม่ทำสีเหรอ น่าจะเก็บไว้แบบ ให้ดูเล่นๆ โฟล์คสวาเกนใช่ไหม นี่เบนซ์ครับ ภาษี65ซะด้วยครับแม่ โหดมากครับคันนี้ นี่
เวฟเวิร์กนี่แบบ
อู้ โหดจริงครับคันนี้ ติดพื้นเลยครับ
นี่เจ๋ไหมพี่เผื่อผม จะบอก
อืม
CB custom อ๋อนี่เลย
ใช่ใช่ใช่ตามนี้เลยครับ
ทำแต่รถเต่าอย่างนี้พี่
ก็คือ หลักๆพวกผมจะทำแต่รถเต่า
โอ้โห
แต่ต้องแรงนี้
ใช่ครับคือผมจะโหลดทำช่วงล่างแล้วก็เครื่องช่วงล่าง
โอ้โหติดพื้นเลยอ่ะ
แบบทั่วไป
ขับไงวะเนี่ย
ผมบอกเลยที่
โอ้โห
มัน feel อะไรถึงชอบแบบเจ้า Beetle อย่างเงี้ย
อ๋อคือเดิมทีอ่ะชอบรถเต่าแบบ ก็คือเล่นรถเต่า
เป็นรถเต่าหมดเลยแต่แต่งถึงนะ
ใช่ครับ
เป็นเครื่องอะไรเครื่องโรตารี่เหรอ
ผมให้ดูแสงเลยพี่ นะพี่ดูข้างล่าง แสงนี่ feel แบบเมืองนอกเลยนะอยู่สนามช้าง
อู้ โบไหม
คันนี้คือเตี้ยสุด
ก็ มัน ถามว่าเตี้ยสุดไหมพวกที่ทำท่อกันทุกคันนะมันก็จะจอด
อืม
ถุงลม เป็นเฟสดูตัวแข่งใช้งานจริงได้ไหม ลำบากหน่อย
โอ้โห
มันไม่ค่อย
ยกได้ไหมเนี่ย
เท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องความร้อน
อ๋อ
มันเป็น feel รถแข่ง
feel รถแข่งแล้วก็คือมาวิ่งจริงที่สนาม
ใช่
อืม
มันร่วมไม่ใช่ครับมาขับเฉยๆไม่ได้เอาแค่เอาไป
มาร่วม ขี่เล่น
เจ้าของรถครับ
อุ้ยแค่นี้ก็สนุกแล้วนะมาในสนามอ่ะโอกาสปีละครั้ง
ใช่ใช่ feel แบบเมืองนอกเลย
เดี๋ยวผมจะมาบ้างเพราะแล้วผมไม่เคยมางานนี้เห็น feel แล้วเดี๋ยวต้องเอารถมาบ้าง
นะ
แต่คันนี้ที่ชอบคือ ฉีกกฎรถเก่า แต่งได้ feel เมืองนอกเลยพี่ หนึ่งในงานของแบงค์ สูง180ป่ะ ไม่ลองนั่งดูเลย
พอดีพอดีเลยพอดี จริงๆถ้าจะให้ดีมันก็จะต้องมีกรอบด้วย
อันนี้บอกว่า custom
ใช่ครับผมทำเองหมดเลยทั้งคัน
ไม่หมดเลยทั้งคัน
ใช่
สนุกนะ ดู custom เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูบ้างแล้ว
ครับผม
ปกติเราก็เล่นแต่รถ Japan JDM แต่เจอคันนี้ดู fitment ดูช่วงล่างดูล้อเหมือนคล้ายๆของอะไรพี่
มันเป็นล้อรถโฟล์กเลยครับเขาเรียกลายลาด้า
โฟกเลย ยุคนั้นเลยนะ
มันเป็นงานดีโปไม่มีซื้อใหม่ได้เลย
ช่วงล่างนี่คือพื้นเดิมไม่เหลือแล้วเราก็
ไม่เหลือครับถ้าพวกนี้เป็น
นี้ด้วยตัวขับ
ใช่ใช่ใช่
โคตร แต่งถึง
ตอนแรกไม่ได้ทำพอดีมางานก็เลย
อู้
ทำเลย
ใช่มันใส่แล้วมันเรียบร้อย
ขับได้ยังไงน่าจะขับได้แต่พื้นเรียบแหละ ทางเรียบ
เนียนคือมาแก๊งที่ต้องถุงลม
ใช่ครับมันเป็นรถที่ ยอด
ๆนี่จะเป็นกรองอากาศ
แล้วอย่างคันเดิม
อันนี้เป็นจอครับก็รถ
เครื่องเหมือนเป็นเครื่องคาบูหรือเปล่า
ไหนก็ขับ เดี๋ยวรบกวนพี่แบงค์ขอดูทุกคันแล้วกันเพราะเราไม่มีความรู้เลย
ครับ อืมเหมือนใช่ไหมเครื่องคาบูใช่ไหม
เกียร์ถ้าเป็นรถผม จะเปลี่ยนเป็นเกียร์เหมือนรถแต่
1 2 3อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ 4 3 3อันนี้มันมี
แล้วอย่างเบนซ์คันนู้นพี่เผื่อใครอยู่ W1 3หรืออะไร
เบนซ์
เบนซ์ เพี่ยงเบนซ์ตัวไหนวะ สักห้า
พวงมาลัยยังรุ่นเก่าอยู่เลยอ่ะ
115อันนี้เป็นรถพี่ชายผม
สวยทุกคัน
ขอบคุณครับ
ก็เพราะ เราก็เจอแต่ดูเมืองนอกแต่เจอแก๊งที่ได้แสงได้
เนี่ยคันเนี้ยชอบมากเลย เพจอะไรเนี่ย คัตตอม
นานมาก
เพจคัตตอม
ใช่ฮะลองไม้กันแบบ นานมาก
ดูยังไงก็ชอบครับคันนี้ บอกว่าทำเองเลยครับคันนี้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ